ท่านผู้ตั้งคำถาม ท่านพิธีกรและท่านอาจารย์ที่ปรึกษาทุกๆท่านคะ จากคำถามที่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ วิดีโอคลิปที่ มีพระคนหนึ่งมา ถ่ายคลิปหรือว่าที่ถามว่าทำแบบนี้อยากดังเหรอ ดิฉันคิดว่า ในความคิดเห็นของดิฉัน คิดว่าไม่สมควรเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า ในตัวของ พระสงฆ์ ยัง นุ่งผ้าสีเหลือง ยังนุ่งจีวรอยู่ แล้วก็ อาจจะ น่าจะผิดศีลมั้งคะเพราะว่าพูดหยาบคายหรือว่า พูดเสียงดัง อาจจะทำให้ดูไม่ดีใน ตัวของพระท่านเอง และอาจจะคนให้และอาจจะทำให้คนเสื่อมศรัทธา และไม่นับถือเท่าไหร่ ดิฉันก็คิดว่าไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ยังอยู่ใน การนุ่งผ้าสีเหลือง ก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้ค่ะ